สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ลูกข่อยปิดเทอมแล้วอาทิตย์หนึ่ง สองพี่น้องไปไสก็บ่ได้ฝุ่นดินแซแซแซ มันพากันเล่น เฮ็ดอีหยังกันน้อเพื่อนพี่น้อง ภาษาบ้านๆคือเก่าเด้อพี่น้องจ้า เด็กน้อยปิดเทอมอาทิตย์หนึ่งเด็กน้อยก็ไปไสก็บ่ได้ เล่นในบ้านหยอกกันหัวหน้าทั้งพี่ทั้งน้อง เอา เอา ยองกันแล้ว เอา สนุกสนานคือเก่า Simon ใส่แตกได้ Simon เอ้ย น้ำหนักทอกันพี่กับน้อง พี่กินข้าวหลายได้ก็จ่อยคือเก่าพี่น้อง Fenna แฮงได้กินแฮงได้จ่อยยาวอย่างเดียว เอามาพี่มาพี่แล้วเร็วๆเขา Simon แข็งแรงอยู่ แต่ว่าในขาสั่น ขายาวว่าซัมพี <laughs> กล้องคอยก็สเต้นตึ๊ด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  ปั้นเต้นเทค น้องบอกว่านักนัก น้องว่านักแล้ว Fenna ใกล้ตายแล้ว Simon <laughs> Fenna ขั้นสมพักน้องบ่ใส่แตกได้สิ Fenna Simon เมื่อยแล้ว นั่น Simon บอกว่าให้ออก Simon ไม่ไหวแล้ว Simon พอแล้ว พี่บ่พี่บ่ฟัง พี่บอกว่าเมื่อยก็เมื่อยโลดพะนะ น้องบอกว่าเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วออก
Mama, anders je een beetje moe.
Simon จะตายแล้วพี่น้อง <laughs> ขี่หลังน้องใส่แตกไปแล้ววะกระเพาะอาหารแตกไปแล้ว ดื้อคือเก่าพี่น้องสองพี่น้องเล่นกัน ขี่หลัง Fenna เบิ้งขี่หลัง Fenna เบิ้ง ฟังบ่รู้เรื่องคือเก่า นาน ตายวะ Simon นั่นขี่คอแล้วฟิน Fenna ตายแล้วตายแล้ว Simon ซิมอนจะตายแล้ว <laughs> ภาษาเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ยหยอกกันกวนกัน ให้น้องเล่นก้อนให้น้องเล่นก้อน สลับกันเล่น แม่นหยัง Simon บอกว่าให้รอก่อน
Mama, Simon luister niet.
Simon มันบ่ฟังแล้ว Simon มันดื้อพอก่อนเอามือออกเอามือออก
Simon, dat, dat is Simon luister niet daar.
บอกว่าน้องบ่ฟังบ่ฟังว่าเว้าอีหยัง
Simon.
ไปไปเบิ่งไปเบิ่ง
Mama zegt.
ลูกข่อยคนโตใหญ่นี่ก็เป็นไข้ ตากฝนไปโรงเรียนซุมื้อ เต้นดูติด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 เต้นดิติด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 เสียเสร็จแล้วพี่น้องติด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  ติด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 ลูกข่อยเบิ่งเพลงอะไรพี่น้องเสียเสร็จแล้วติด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 สีธัญญาคือเขา <laughs> เอาเต้นแบบ TikTok เนี่ย TikTok เขาเต้นยังไงแบบ TikTok น่ะ Fenna ยัง Simon โอ้ยดากแพมเพิร์ดออกแล้วดากแพมเพิร์ดออกแล้วกางเกงโหลดโดดโหลดดากแล้ว ควร หาหยังดูในครัวหุ่นลูกข่อย พอแล้วพอแล้วมาทางพี่ หาแนวเล่นอีกแล้วลูกข่อย เอาเต้นในเด้อแบบ TikTok แต่เขาเต้นยังไงติ๊ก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  ติ๊ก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 โรงพยาบาลใดรับเนี่ยพี่น้องรับยาช่องไหนดี <laughs> ติ๊ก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 เอาละ ตามภาษาเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ยไรเลี้ยงสา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้แน่เด้อจ้าพี่น้อง สับโลดลงสารวันลดลง ลดลงแล้วก็ลดลง <laughs> บ่มีการขึ้นซับข่อย สภาพคงเดิม ได้บ่ทันพอน้อยก็ไหลลงไหลลงอยู่นั่นล่ะพี่น้อง เอาอีหยังไปใส่ไมโครเวฟ Simon เอาอีหยังไปใส่ไมโครเวฟ เอาเต้นแน่เร็วสองพี่น้องเอาตึ๊ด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  เอาเต้นแน่ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 ลูกสาวข่อยอันแฟนหน้ามักไปเต้นพี่น้องเอ้ยไปเรียนเต้นเอาเต้นอีกตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ข่อยอยากมาได้ขนาดข่อยอัดคลิปเอาเอง ลูกข่อยเสียเส้นพี่น้องเสียเส้นเสียเอ็นเอ้าตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 โอ้ยมักคักมักมวนหอบการ์ตูนลงมาอีกแล้วจะเฮ็ดหยังเฮ็ดบ้านน้อยอีกบ่ บ่หกได้จังได้พี่น้องลูกข่อยหาแตะขนของเล่นมากองอะเนาะ อันนี้การ์ตูนอันในตุ๊กตาแค่น้อยเดียวเด้พี่น้อง อีกสองลังก็ถึงเฮียนพุ่นแล้วเขาย่านบ้านข่อยมันหกคักกว่านี้ ข่อยก็เลยลงมาให้ประมาณยี่สิบกว่าตัวมั้งคิดว่า สิพากันเฮ็ดอีหยังเนาะสองพี่น้องจะเบิ่งพี่น้อง ตุ๊กตานี่ข่อยอันในสมัยอันข่อยท่านได้มีสองคนนี่แหละ สองสองสองตัวนี่แหละ ภาษาบ้านๆข่อยก็ไปยิง ไปยิงอันไหนไปยิงแน่ซื้อแน่ตุ๊กตาข่อยซื้อมาสะสมเล่นข่อยมักเป็นคนมักตุ๊กตา สร้างบ้านน้อยอีกแล้วลูกข่อย มวนๆขำขันวันหยุด โรคโควิดหลายๆเด็กน้อยเขาก็ปิดเทอมให้อาทิตย์หนึ่งพี่น้องจ้าปิดเทอม ให้เด็กน้อยอยู่บ้าน คนหาหยังดูคนคนหาตุ๊กตา เอา คนลูกไฟ คนเอาที่นอนมาแล้วพี่น้องจ้ะ เบาะโซฟาเอาเอาแล้วคนลูกไฟรื้อบ้านแล้ว พี่โตรื้อบ้าน เอาแล้วรื้อโซฟาออกมาแล้วรื้อแมวออกมาเล่นแล้ว กางเกงกระโหลดดากแพมเพิร์กระสิรุด โอ้ยเนาะพี่น้องฝนกับลิ้นแซ่ๆจักจะไปเล่นไสดี คุณ เอา ซอยกันเฮ็ดบ้านให้มันหกกว่าเก่า ความพอใจของเจ้าเอาโลดลูกเทวดาเล่นคักเล่นแน่
Nee,
สุกมือ คุณขนออกมาเล่น ปุ่นตัวหน่อยข้อตัวหน่อยขนเอาเข้าไป <laughs> สร้างบ้านหน่อย เอาบายบายพี่น้องเพื่อนแน่บายบายเพื่อนแน่ไปนะ
Ik hoef deze nodig.
โอ้หูแล้วที่นอนน่ะเอาบายบายพี่น้องเพื่อนแน่
Zo Simon.
ไปนะ ลูกข่อยบ่ได้ยินดอกพี่น้อง
Ik wil ook zo de Simon, Simon.
คลิปนี้ก็สิยาวตามมาตรฐานที่อยู่คือเก่าละต้องการแม่นบ่ข่อยก็จัดให้ยาวคือเก่า
Deze.
ขอบคุณที่คนที่เขามารับชมเขามาติดตามเขามาให้กำลังใจช่อง Simon NL Channel ด้วยค่ะเด้อขำขันคลายเครียดสไตล์บ้านๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบาย